โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือท่าทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ท่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวชาวเขื่อน อี พี สาม
กูต้องพยายามขนาดไหน
เทปนี้มีข่าวกิจกรรมอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
นี่คือท่าทอง
นายลุกมัน ยานยา ช่างระดับ หก มอบของรางวัลให้กับเยาวชนบ้านบียอ เพื่อใช้ในกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ นายภูมิพงษ์ ศิริธร นักวิทยาศาสตร์ระดับ สิบ กองไฟฟ้าเขื่อนบางลาง พร้อมผู้ปฏิบัติงาน ร่วมประชุมคณะกรรมการจัดการชลประทาน และบรรยายแผนการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนบางลาง ให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทาน เพื่อชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายลุกมัน ยานยา ช่างระดับ หก ให้การต้อนรับนายเข้มแข็ง ยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมขนส่งเสริมการเกษตร พร้อมคณะ โอกาสที่เดินทางปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอบังนันสตา จังหวัดยะลา พร้อมกันนี้ได้นำเรียนหลักการแนวทางการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนบางลางในช่วงฤดูฝนและช่วงฤดูแล้ง
เขื่อนรัชประภาเข้าร่วมงานคุณสายชลแฟร์แอนด์คอฟฟี่คอนเทสต์ มหกรรมชงชิมช็อปกาแฟคุณสายชลและผลิตภัณฑ์ชุมชน ณ อาคารเกษมจกิตวนิช เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก กิจกรรมไฮไลท์ของงานคือการแข่งขันบาริสต้าร้านกาแฟคุณสายชลจากทั่วประเทศ โดยเขื่อนรัชประภาได้รองชนะเลิศอันดับสองประเภทคะแนนรวมและความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องกาแฟ จากเกษตรกรบ้านเลอตอจังหวัดตาก เกษตรกรขุนช่างเคี่ยน และเกษตรกรดอยม่อนจอง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนรัชประภาตรวจสุขภาพ Health Check Up ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการลงทะเบียน ซักประวัติ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง วัดความดัน เจาะเลือด ตรวจสมรรถภาพปอด ตรวจสายตาอาชีวอนามัย ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ตรวจการได้ยิน ตรวจปัสสาวะ อุจจาระ เอ็กซเรย์ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และพบแพทย์ โดยโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล วิทยากรระดับ เก้า และนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ระดับ เก้า กองบริหาร เป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภามอบน้ำดื่มจำนวน ห้าร้อยสี่ ขวด ให้แก่สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านเชี่ยวหลาน เพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ปฏิบัติงานเป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภาเข้าพบนายอำเภอบ้านตาขุน เพื่อหารือเรื่องกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอบ้านตาขุน ที่จะเข้าร่วมโครงการแว่นแก้ว และได้เรียนเชิญเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแว่นแก้วหน่วยที่ ห้าศูนย์สาม ณ เขื่อนรัชประภาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ระดับ เก้า พร้อมผู้ปฏิบัติงาน เป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภาร่วมแสดงความยินดีและมอบของที่ระลึกให้กับนายวินัยอินชนะ ในโอกาสดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ระดับ เก้า พนักงานเวรพร้อมผู้ปฏิบัติงาน เป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภาร่วมพิธีผูกพันธสีมาปิดทองลูกนิมิต ณ วัดพุศรี ผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาเป็นประธานจุดธูปเทียนพิธีทำบุญโรงไฟฟ้าเขื่อนรัชประภา ถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์จำนวน ห้า รูป จากนั้นทำพิธีพราหมณ์โดยมีผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานร่วมจุดธูปบูชาบวงสรวง พระวิษณุกรรม โดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเคารพ สักการะบูชา ขอขมา สร้างความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปฏิบัติงานเขื่อนรัชประภา ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาหนึ่ง พร้อมผู้ปฏิบัติงานเขื่อนรัชประภาสนับสนุนงบประมาณจำนวน ห้าหมื่น บาท เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำกัดเซาะณวัดเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีคณะกรรมการวัดรับมอบ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ระดับ เก้า พร้อมผู้ปฏิบัติงานเป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภามอบน้ำดื่มจำนวน สามร้อยหกสิบ ขวด ให้กับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่หนึ่งหก เพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา ค่ายอาภากรเกียรติวงศ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนกรปภ.จัดพิธีทางศาสนาถวายภัตตาหารพระสงฆ์เนื่องในวันรวมใจรปภ.กฟผ.ซึ่งเป็นวันสำคัญยิ่งที่ผู้ปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยทุกคนจะได้ระลึกถึงภารกิจที่มีเกียรติในรอบปีที่ผ่านมา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานและลูกจ้าง มีผู้ปฏิบัติงานและเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรม เขื่อนรัชประภาสนับสนุนรถบรรทุกติดเครนขนาด สาม ตัน ช่วยยกกระเช้าเชื่อมรอยรั่วถังประปา หมู่ หก ตำบลพุไทย
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาหนึ่งพร้อมผู้ปฏิบัติงาน ต้อนรับผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ปรึกษาและคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรม รวมทั้งสภาหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานณเขื่อนรัชประภา ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาหนึ่งให้สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์ในรายการคุยข่าวเก้าโมง ในหัวข้อโครงการแว่นแก้วหน่วยที่ห้าศูนย์สามกิจกรรมอาสาบริการประชาชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความสุขของประชาชน เขื่อนรัชประภาสนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคจำนวน สามพัน ลิตรให้กับงานบำเพ็ญกุศลศพนางเพ็ญศรีมุกดา ราษฎร ตำบลพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โครงการแว่นแก้วให้แสงสว่างแก่ดวงตา ให้แสงสว่างแก่ชีวิตหน่วยที่ห้าศูนย์สาม เขื่อนรัชประภา มีนายอำเภอบ้านตาขุนเป็นประธานพิธีเปิดโครงการแว่นแก้ว ผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภากล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้บริหารเจ้าหน้าที่กฟผ.เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง จิตอาสาเขื่อนรัชประภา กำนันตำบลเขาพัง และประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านตาขุน อำเภอพนม และอำเภอคีรีรัตน์นิคม จำนวน ห้าร้อย คนร่วมโครงการ เขื่อนรัชประภาสนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภค สำนักสงฆ์ถ้ำเขาปง ตำบลกะเปา อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร วิศวกรระดับ สิบเอ็ด เป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภา ร่วมกิจกรรมกาแฟสัมพันธ์สัญจร อำเภอบ้านตาขุน แหล่งใต้ยามเช้าจิบกาแฟเล่าข่าวบำบัดทุกข์บำรุงสุข จัดโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเขาวง ในอำเภอบ้านตาขุน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนร่วมกิจกรรม หัวหน้ากองเดินเครื่องพร้อมผู้ปฏิบัติงาน เป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภา ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์การบริหารส่วนตำบลกะเปา พร้อมมอบน้ำดื่มจำนวน หกร้อย ขวดเพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬา ผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภากล่าวต้อนรับผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ซึ่งมาเป็นประธานในพิธีมอบของที่ระลึก ในโอกาสผู้ปฏิบัติงานที่อายุงานครบ ยี่สิบ ปีและ สามสิบ ปี ต่อมา ชฟม.พบผู้ปฏิบัติงานเขื่อนรัชประภา พี่ชีพมาเยือน ชาวเขื่อนบายใจ เพื่อสื่อสารนโยบายและทิศทางการดำเนินงาน พร้อมตอบข้อซักถาม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน มีผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนรัชประภาร่วมกิจกรรม ผู้ปฏิบัติงานเขื่อนรัชประภาและผู้ปฏิบัติงานกองประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์โรงไฟฟ้าหมุนเวียน ต้อนรับคณะสถาบันอาหารและคณะอาจารย์ โดยกฟผ.จัดอบรมร่วมกับทางสถาบันอาหาร ภายใต้โครงการพัฒนาขีดความสามารถของกิจกรรมชุมชน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อสร้างความได้เปรียบของผลิตภัณฑ์ชุมชน พร้อมแข่งขันในอุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งจัดอบรมทางการตลาดและจัดจำหน่ายหลักสูตร
ทั้งหมดนี้คือเล่าข่าวชาวเขื่อน อี พี สาม
เต็มคาราเบล
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย